เอาเลยครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับ ตอนนี้อยู่ผม Richard Channel นะครับ ในเกม Minecraft นะฮะ ก็ไม่เล่นนานเลย เซิร์ฟก็ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นเลยนะฮะ ก็จะมาเล่น โอ้โห ตั้นมาถึงก็เจอตั้นแล้ว เล่น Minecraft นี่มันไม่เหมือนคิดสิทธิ์นะไอ้หนู ใช้หมอง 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 โอ้โห บิน บิน โดด อย่าดิตั้น รังแกคนไม่มีทางสู้ มันไม่ดีนะตั้น นี่ โอ้ย ดูสิ เดี๋ยวไปดูของกันครับว่าได้อะไรมามั่ง ไม่เล่นนานลืมไปเลยของพวกนี้มาได้ไง Richard Channel เดี๋ยว เก็บ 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 โอเคครับผม มา ไอม้าตัวนั้นผมก็ลืมชื่อไปมันชื่อว่าอะไร เซิร์ฟนี้ผมเคยเปิดออนไลน์ไปรอบหนึ่งฮะ รู้เรื่องเลย โดนคนมาปล้นม้าไปครับ ข้าวของนี้แทบจะไม่อยู่บ้าน โอเค อุ้ย ตรงนี้ไม่เคยไป เพราะมันตัน เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย กวด โอเคครับผม โอเค ลงไปแล้วจะขึ้นได้ไหม โอ้โห โอ้โห เหล็กข้างบน โอเคครับผม ขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้านะฮะ มันมาแล้ว มาแล้วครับผม อ้าว ขออภัยเสียงรบกวนเรือนะฮะ โอเค ที่ขุดเราจะไปแล้ว ที่ขุดเราจะไปแล้ว เป้ง เรียบร้อยครับ ยังไหวยังไหว โอ้ข้างล่างนี่เราไม่เคยไปสำรวจเลยนะ โอ้ยเจ็บ โอ้โห สุดเสียว เฮ้ยพีท เวลาคำทักทายของประเทศอะไรวะ สิงคโปร์เหรอที่มันบอกหนีห้าวอะ ใช่ปะ หนาวฮี <laughs> สิงคโปร์เนี่ยทะลึ่ง ประเทศอะไรมีความสุขเองรู้ป่ะพีท พี่รู้เองไม่รู้ชัวร์ โอ้ย ขึ้นไปครับของก่อน เอา มีประเทศหนึ่งครับ ทะลึ่งยิ่งกว่าประเทศสิงคโปร์ ประเทศไอ้นี่ครับโปแลนด์ โอ้โหแล้วที่ขุดก็ไม่มีอะไรเลย อึ๊บอ่ะอึ๊บโหเล่น Minecraft แล้วตาลายมากครับ เอา หนีห่าว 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 โดดโดด จำมาครับจังหวะนี้ ต่อย เปิดประตู ปิด เปิดประตู ปิด เปิด แล้วก็ อะไรอีก เปิบ เปิบ วันนี้เราจะมาครับของกันแล้วกล่องครับอ๋อนี่ ทำน้ำยาอะไรเล่นๆดีกว่าเฮ้ยแต่มันต้องใช้ไอ้นั่นนี่หว่า ต้องสร้างประตูเนเธอร์ <laughs> ไปครับ ปึ๊บ เฮ้ยไก่เหรอนะ ว่าไงไก่น้อย ฮีโร่ไบสั่งนายมาให้วิ่งตูดบิดอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหวิ่งซิกแซกด้วยเอ้า ไก่อะไรวะเนี่ยตีสองทีไม่ตาย อ๋อนี่ไง โอ้โหสามทีไม่ตาย ตาย มีซอมบี้อยู่นู้นอ๋อมันใส่หมวก โดดครับ โดดครับหมาบินครับหมาบิน ปุ๋ยตาหมาบิน นะครับปุ๋ยตาหมาบินครับหมาดำบิน <laughs> ปุ๋ยตาหมาบินบายยุงนี้ มีไม้ไหม มี หลอนเลยไม่เล่น Minecraft นาน โอเค โอเคครับ เฟี้ยวเฟี้ยว โอเคครับผม มานี่ไอ้หมาบิน เฮ้ยเดี๋ยว หิว บางละจันมาเลยครับทีนี้ เข้าไม่ได้เหรอวะ ตัวสูง โอเคครับผม เอาแล้วไฟเรามีแค่อันเดียวเท่านั้น จะลงข้างล่างมาเนี่ย ตรงนี้อะไรวะ เราต้องใช้ไฟอันเดียวให้มีประโยชน์นะ ตรงไหนอะอันนี้ นั่นดิ อ้าว ไฟหายไปไหนอะ ได้ละ โอ้ยนี่อีกแล้วเราหลอนเลย มืดมากครับ โอ้โห พระเจ้าวางแร่ได้ทะลึ่งมาก ว่าตรงนี้มันห้องแปลกๆนะ อะไรอ่ะ ชาโคนี่หว่า ตกใจเลเวล เหล็ก จะมีตัวอะไรมาตุ๋ยหลังหรือเปล่าวะเนี่ย หันหลังให้งี้ด้วย เสียเหลี่ยมเลย ถ้าน็อตเขาเพิ่มอัปเดตเข้ามาใน Minecraft นี่ ผมว่ามีตูดระบมมัน <laughs> โหดยิ่งกว่า creeper อีก คุณผู้ชมต้องเปลี่ยนท่าขุดแร่แบบเอียงๆเนี่ยครับ ระวังตูดด้วย อาเบะนี่เขาไม่ได้เลย เยี่ยมครับ ห้องนี้มืดมาก น่ากลัวด้วย หรือจะเป็นห้องอาเบะเนี่ย เราจะเพิ่มขึ้นมาปะเนี่ย ห้องเจเบะ เจเบะ ลงแม่ง ตัวแบบวะ ลงนี่ เหมือนเราเคยสำรวจ โอ้โห หลุมอะไรวะเนี่ย ลบ อะไรอะ น่ากลัวนะ มีใยแมงมุม ขุดไว้ก่อน โอ้โห แล้วขุดเลย ปึ๊บ เราลงมาจากทางนี้ โอเค เอาเราไปทางไหนต่อเรา เราต้องขึ้นข้างบน แล้ว อีกนิดเดียวครับ ประมาณ 2 ตารางบล็อก เราจะใช้คำพูดใน Minecraft มาพูดนะฮะ 2 ตารางบล็อกก็คือ 2 บล็อกนะฮะ โอเค เรามาจากทางไหนวะเนี่ย นี่ชัวร์ จำได้ มันคือการกลับมาอีกครั้งของการเล่น Minecraft ของผมนะฮะ โอ้โห พี่ตั้นกูเดินตูดบิดไปนู่นแล้ว ว่าไงตั้น โดดไว้ก่อน โดดไว้ก่อน เฮ้ย ตีไม่โดน โอ้โห ได้ธนูด้วย จัดว่าเด็ดจริงๆนะ คิปเปอร์อยู่ไหน ไม่ได้เห็นหน้านานมาก 2 เดือนแล้วมั้ง เล่นแต่คลิปสิทธิ์อย่างเดียวเลย โอ้ย เดี๋ยวหาคิปเปอร์ให้เจอก่อน เดี๋ยวจบคลิป เปอร์อยู่ไหนเปอร์ ดับเปอร์ ดับเปอร์ โอ้โห นี่ดับเปอร์ อ่ะ มา ดับเปอร์ ดับเปอร์ ใช่ไหม ดับเปอร์วะ ดีแคนเซอร์เหรอ อย่า โดนไปทีหนึ่งฮะ เดี๋ยว กลับไปอยู่บ้านก่อน เดี๋ยวเปิดเข้ามาจะได้ไม่มีอันตราย มานี่ ปุ๋ยตามมาบินครับ ปุ๋ยตามมาบิน โอ้ย โทษ sorry sorry โอ้โห ซอมบี้นี่มันโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ไม่เอา ซอมบี้มันจะมาชุมอะไรตรงนี้ ตีตี ตี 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 เดินดูรอบๆบ้านนะครับ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรน่ากลัวนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Richard Channel กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม